สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดีย Channel นะครับผมสวัสดีครับ FC ทุกท่านที่น่ารักนะครับแล้วก็ยังติดตามและให้กำลังใจเด็กๆแก๊งสี่ขาของเรานะครับผมเนาะ ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ววันนี้ลมแรงนะครับผมเนาะมีลมแรงตั้งแต่เช้าเลย นี่ ทำความสะอาดของเด็กๆได้เสร็จสับเรียบร้อยนะ นี่เด็กดื้อกับผมบุญรอด อยากจะออกไป คือเขาไม่เคยเห็นไกลนะครับออกไปแล้วก็หลายไกลครับ ต้องให้เขารู้จักและก็ชินกว่านี้อีกนิดนึงนะครับผมเนาะ ดีๆด้วยนะ ส่วนมีข้าวนะครับรับดูกับสแลมกัดกันขาดหมด ดีๆไม่ต้องออกนู่นหญิงเล็กหลับ ทำไมดีๆนอนเล่นอยู่นี่แหละ เมื่อวานอาบน้ำให้แล้วนะไม่ลงไปหรอกเนาะ รู้เรื่องนะ เข้าใจไหม นะ ไม่ลงไป บุญรอดกับกัดสเลมขาดหมดแล้ว นั่นนะ ตัวโตกว่าดีๆกับเลือดเจือเป็นไม่ได้กับบุญรอด <laughs> ดีๆนะน้องเนาะ ให้เสร็จอะไรให้เรียบร้อยนะแล้วเดี๋ยวพ่อซื้อปลอกคอใหม่ ทั้งคู่เลยแล้วก็ปาใส่ท้ายรถไปเล่นเช้าเย็นนะเย็นๆอันนี้ให้มันเสร็จก่อนนะ งานอะไรยังไม่เสร็จ นี่ เปลี่ยนจากสเตนเลสนะครับเป็นหม้อปีเนียม ไม่หันกัดเลยหมดกับปานางเพิ่งซื้อมาอีกจุดหนึ่งแล้วครับ4-5 ใบนะครับเรียบร้อยครับตากินเสร็จไม่ออก กัดเละหมดกับ เปลื้อไม่ได้ นี่ก็เลยเอาแบบนี้ไปเลยครับ <laughs> เอาแบบนี้ไปเลยดีๆนะเอาแบบนี้ไปเลย ดีๆนะดีๆนะ ส่วนปานางไปตลาดนะครับผมเนาะไปจ่ายกับข้าวตลาดอยู่ หมู่อ้วนก็อยู่ที่บ้านนะครับกับบอยซีไปเลยนะครับหมู่อ้วนอยู่กับเรามาตลอดนะครับเพราะน้องไม่อยู่กับไก่นะครับผมเนาะ นี่แม้แต่ปานางออกไปตลาดนะครับหมู่อ้วนอย่าง หนังจะเงอนะครับผม ฝากอยู่กับผีของปานาง แต่เขาก็มัน <laughs> นอนคอยเล่นอยู่ที่ประตูนะครับ นี่พอไม่เห็นลุงเดียอีกก็นู่นนะครับยืนหนังคอย นะครับ เด็กๆหลับนะ กระแจง FC ไปให้สาบเลยนะครับสายปันสายปวนนะครับต่อไปนี้อย่ามาปันมาปวนนะครับเมื่อวานแค่ลุงเดีย ก้าวไปดูไกด์ให้พอเอกนะครับ แล้วก็เห็นตูลูเดินเรียกรองอยู่นะครับผมนะรอง ลุงเดียก็เลยแวะเอาอาหารใส่ถ้วยให้ตูลูกินแล้วก็ถ่ายคลิปให้ FC ดูว่าเนี่ยน้องอยู่สบายดีนะครับเพราะว่า FC เขาแค่ว่าอยากกินตูลู ลุงเดียไม่ใช่ไปใต้ทุกวันนะ ส่วนคนไหนหรือใครที่เขาให้อาหารนะครับผมเนาะก็ลุงเดียไม่รู้นะครับลุงเดียไม่ได้ปาดปิงแล้วก็จะไม่พูดตึงและอย่ามาปั้นมาปวนเด็ดขาดนะครับผมนะ ไม่กล้าตาคือบล็อกอย่างเดียวเพราะลุงเดียบอกไปแล้วว่าไม่มียุ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไรนะครับผมเนาะ บอกไปจากตรงนี้นะครับผม การอย่างที่ปานางพูดเมื่อกลางคืนนะครับผมนะไม่ได้มากินกับน้องมานะครับ ซึ่งไม่ได้ใต้คลิปหรือว่า น้องมาทุกคน FC รู้จักหรือไม่รู้จักนะครับ หรือว่าใต้ไปเลย FC ดูไม่ดูส่วนนั้นยอดวิวอะไรลุงเดียไม่ได้สนใจเลยนะครับ ซึ่งไม่มีคนดูหรือว่าไม่มีคนรู้จักเด็กๆนะครับก็ยังเลี้ยงเขาเหมือนเดิมนะครับเลี้ยงมาตั้งนานเลยตั้งแต่เขาเล็กๆนะครับตัวเท่ากำปั้นแม้แต่ดุกดิกนะครับผมนะ อย่าปั้นนะครับอย่าอะไรเด็ดขาดตอนนั้นคือบล็อกอย่างเดียวครับผมนะตรงนี้ไม่ยุ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรนะครับ คือปล่อยให้ปูในหวามา ไล่ช่องแล้วก็ไล่วันแล้วแต่ก็ไม่อยากพูดตึงนะครับผมนะ ไม่ว่าแม้แต่เอารูปโพสขึ้นนะครับ ตีช่องนะครับทำกล้องทำคลิปไรนะครับ ลุงเดียเคยพูดแล้วก็เคยคอมเมนต์ไปไล่ช่องแล้วนะครับอย่าพูดแต่ปากเรากับมีหลักฐานงัดออกมาเลย นะครับสิ่งไรที่คุณคอมเมนต์ด่าว่างัดออกมาเลย แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงกันกับอย่าสนุกปากนะครับ เพราะถ้าลุงเดียใจร้ายขึ้นมานะครับฟ้องได้หมดนะครับผมนะ แต่คือไม่อยากทำแบบนั้นครับเพราะว่าหนึ่งก็คือพวกคุณไม่รู้ พวกคุณไม่รู้จริงพวกคุณไม่รู้ได้ข้อมูลมาจากไหน นะครับ อันนี้จะพูดคลิปนี้นะครับให้ FC ฟังเป็นคลิปสุดท้ายนะครับไม่จบ เลือนป้านครับ อย่ามายุ่งอย่ามาปนนะครับ นี่อยู่กันแถวนี้มีความสุขครับ ไม่ได้ร่ำรวยเงินทองครับแต่ร่ำรวยความสุขก็พอแล้วครับผม นะครับ จิตใจดีจิตใจมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนี่นะครับมีค่ามากกว่าทรัพย์สินเงินทองเป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับผมนะ ถึงนี้ได้เห็นเด็กๆก็เห็นมากับกินอิ่มนอนหลับถึงเวลาร่าเริง ก็มีให้มีดุมีอะไรกันบ้างเวลาเขาดื้อนะครับ ลุงเดียก็บอก FC มาตลอดไม่ได้โลกสวยนะครับเขาดุ เขาดื้อเขาได้ก็คือดุ พูด ไม่ฟังก็ มีตีนะครับไม่ใช่แต่ไม่ใช่ว่าถึงขั้นที่ว่าต้องตีให้เขาเจ็บอะไรไม่นะครับตีเพื่อสั่งสอนนะครับ บทเขาดื้อนะครับผมเนาะ ก็จะพูดตามนี้นะครับผมนะ ก็รอง แล้วก็จะไม่พูดตึงเลยนะคลิปต่อไปอยากให้ FC ที่รักน้องๆซี่ก้าทุกคนนะครับ ดูน้องเลยมีความสุขดีกว่าครับผมอย่าให้ คำ คอมเมนต์ ขยะขยะนะครับผมนะมาคอมเมนต์ให้มันปวดประสาทนะครับผมเนาะ มันบ่งบอกถึงจิตใจพวกคุณเองครับผม ลุงเดียก็เหมือนกันครับตุกสุขนะครับอยู่ที่ลุงเดียไม่ได้อยู่ที่คนอื่นนะครับทุกคนครับผม นะครับ จะทุกข์หรือสุขอยู่ที่เรานะครับ ไม่ได้อยู่ที่ปากคน แล้วก็อย่าล้ำเส้นกันให้มากเกินนะครับถ้าใช้ปากนะครับ เอานะครับดู FC ดูเด็กๆดีกว่าครับนี่ก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็จะไม่พูดถึงครับนะให้เราทำในสิ่งที่ดีๆว่ามีความสุขกันว่า ดีกว่านะครับ FC นี่คือความเป็นจริงครับ นี่คือความเป็นจริงเห็นไหมครับ เป็นเขากินอิ่มนอนหลับมีความสุขดูบุญรอดครับเห็นไหมตัวโต มีพลังความรักความเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลกของ FC ทุกคนด้วยนะครับผมเนาะ คนละเล็กละน้อยนะครับก็อย่างที่คุณลุงเดียเคยพูดนะครับ จนมาเป็นบุญรอด ที่สมบูรณ์แข็งแรงตาวทุกวันนี้ครับ ดีๆด้วยครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องเห็บหมัดเรื่อยได้ทั้งสิ้นนะครับกินยาประหยัดกินได้ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับเด็กๆรักษาอย่างดีนะครับเพิ่งไปหาหมอนะครับเมื่อไม่กี่วันแล้วก็เช็คสุขภาพเขานะครับ แล้วก็นี้หมอนัดนะครับยังเหลือวัคซีนอีกทีนะครับผมนะ นี่ครับพอดีมีคนนะ นี่ เสียงหมูพอดีมีคนมาตุรานะครับผมเนาะที่บ้านโอเคครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับเด็กไอเด็กๆรับนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม